ห้องสมุดกรมวิทยาศาสตร์บริการ เป็นแหล่งรวบรวมสิ่งพิมพ์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากกว่า 700,000 เล่ม เปิดให้บริการมานานกว่า 70 ปีแล้ว ห้องสมุดกรมวิทยาศาสตร์บริการ เป็นแหล่งที่นักวิเคราะห์ นักวิจัย และผู้ประกอบการมาค้นหาข้อมูล ด้วยความหลากหลายของสิ่งพิมพ์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งที่เป็นหนังสืออ้างอิง วารสาร รายงานทางวิชาการ เอกสารมาตรฐาน สิทธิบัตร สิ่งที่สำคัญ ห้องสมุดแห่งนี้มีนักวิทยาศาสตร์ให้บริการช่วยค้นคว้าติดตามสารสนเทศทันสมัยตามคำขอ สำนักหอสมุดและศูนย์สารสนเทศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.และเปิดให้บริการออนไลน์ 24 ชั่วโมง สามารถคลิกเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ http://siweb.dss.go.th กรมวิทยาศาสตร์บริการเชี่ยวชาญงานวิเคราะห์แหล่งบ่มเพาะวิทยาการ